ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ อนัตตาพอดแคสต์ พอดแคสต์ที่จะพาเราเดินทางสำรวจความหมายที่แท้จริงของชีวิต วันนี้ผมจะชวนพวกเราทุกคนมาคุยกันถึงเรื่องเป้าหมายสูงสุด ทั้งในทางโลกและทางธรรม ซึ่งเป็นเส้นทางที่เราทุกคนกำลังเดินอยู่ ไม่ว่าเราจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเราถึงมีความสุขได้เพียงแค่ชั่วคราว เคยรู้สึกไหมครับว่า ความสุขที่เราตามหา ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จในหน้าที่การงาน เงินทองมากมาย หรือแม้แต่การได้ของที่อยากได้ มันอยู่กับเราได้ไม่นานนัก พอได้มาแล้วก็รู้สึกเฉยๆ หรือต้องวิ่งตามหาสิ่งใหม่ต่อไปไม่รู้จบ ในทางกลับกันทำไมความทุกข์ ความกังวล หรือความเศร้าถึงได้เกาะกินใจเราได้นานกว่าเสมอ ถ้าผมบอกว่าเราสามารถฝึกตัวเองให้อยู่ในความสุขที่ยั่งยืน เป็นอิสระจากความเศร้าหมองได้อย่างแท้จริง คุณจะเชื่อผมไหมครับ ลองจินตนาการถึงชีวิตที่เราสามารถยิ้มรับได้ทุกสถานการณ์ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ไม่ว่าพายุจะโหมกระหน่ำแค่ไหน เราก็ยังคงยืนหยัดได้อย่างมั่นคง และรู้สึกสงบสุขจากภายใน นี่ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันครับ แต่เป็นเป้าหมายที่เข้าถึงได้จริง และวันนี้ผมจะพาพวกเราทุกคนไปทำความเข้าใจเส้นทางนี้ด้วยกันครับ ทางโลกคือการสร้างเรือที่พร้อมจะออกทะเล เรามาเริ่มกันที่เป้าหมายทางโลกที่เราทุกคนคุ้นเคยนะครับ หลายท่านอาจจะเคยได้ยินเรื่องการมีสุขภาพที่ดี มีทรัพย์สินพอสมควร มีปัจจัยสี่ครบถ้วน ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องธรรมดา แต่ถ้าเราลองมองให้ลึกซึ้งกว่านั้น มันคือการสร้างรากฐานที่แข็งแรงให้กับชีวิตของเรา ลองจินตนาการถึงนักเดินเรือผู้หนึ่งนะครับ เขาฝันจะเดินทางสำรวจโลกอันกว้างใหญ่ แต่ก่อนที่เขาจะออกเดินทาง เขาจำเป็นต้องมีเรือที่แข็งแรงทนทาน มีเสบียงอาหารและน้ำที่เพียงพอ และที่สำคัญที่สุด ก็คือต้องมีร่างกายที่พร้อมเผชิญกับคลื่นลมในมหาสมุทร ถ้าเรือของเขายังรั่ว หรือเขาป่วยอยู่ตลอดเวลา การเดินทางในฝันก็คงไม่มีทางเป็นจริงได้ เป้าหมายทางโลกก็เปรียบเสมือนการสร้างเรือลำนั้นให้มั่นคงแข็งแรง เราดูแลสุขภาพให้ดี นั่นคือการซ่อมแซมและบำรุงรักษาเรืออยู่เสมอ การทำงานหาทรัพย์สินพอสมควร ก็คือการเตรียมเสบียงให้เพียงพอต่อการเดินทาง การมีปัจจัยสี่ครบถ้วน ก็คือการมีที่พักที่มั่นคงให้ได้พักผ่อนชั่วคราว สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่จุดหมายปลายทาง แต่เป็นเครื่องมือและรากฐานที่จะทำให้เราสามารถก้าวเดินไปสู่เป้าหมายที่แท้จริงได้ นั่นก็คือการเดินทางเข้าสู่โลกภายในของเราเอง ผมอยากย้ำนะครับว่า เป้าหมายทางโลกนี้ไม่ใช่การมุ่งสะสมทรัพย์สินอย่างไม่มีที่สิ้นสุด แต่เป็นการสร้างสมดุลในชีวิตให้มีความมั่นคงในระดับหนึ่ง เพื่อให้เรามีอิสระทางกายและอิสระทางเวลา ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งในการก้าวไปสู่เป้าหมายทางธรรมต่อไป ทางธรรม การเดินทางสู่มหาสมุทรแห่งความเบิกบาน เมื่อเรือของเราพร้อมแล้ว การเดินทางที่แท้จริงก็เริ่มต้นขึ้นครับ ซึ่งนั่นก็คือเป้าหมายทางธรรมที่เราจะมาคุยกันอย่างลึกซึ้งในวันนี้ เป้าหมายนี้คือการทำเหตุแห่งทุกข์ให้สิ้นไป และสามารถดำรงอยู่ในความสุข ความเบิกบาน และอิสระในตนเองได้อย่างมั่นคง ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ในชีวิตของเราแต่ละวันเปรียบเสมือนการล่องเรืออยู่ในมหาสมุทรแห่งอารมณ์ บางวันท้องฟ้าแจ่มใส ลมพัดเอื่อยๆ นั่นคือวันที่เรามีความสุข ความสำเร็จและความเบิกบาน แต่บางวันก็มีพายุใหญ่โหมกระหน่ำ คลื่นสูงซัดเข้าใส่ นั่นคือวันที่เราต้องเผชิญกับความเศร้า ความหงุดหงิด ความโกรธ หรือความผิดหวัง คนส่วนใหญ่เมื่อเจอพายุจะพยายามต้านมัน พยายามตะโกนบอกให้พายุหยุด หรือบางครั้งก็ยอมจำนนปล่อยให้คลื่นซัดเรือไปอย่างไร้ทิศทาง นั่นคือการที่เราปล่อยให้อารมณ์เข้าครอบงำจิตใจ ทำให้เราเศร้าหมองและไม่มีความสุข แต่การฝึกตนในทางธรรม คือการฝึกให้เราเป็นนักเดินเรือผู้เชี่ยวชาญ ที่ไม่ว่าจะเจอกับพายุลูกไหน ก็สามารถบังคับเรือให้แล่นต่อไปได้ ไม่ใช่การทำให้พายุหายไป แต่เป็นการรู้เท่าทัน และไม่ถูกพายุนั้นครอบงำ ลองนึกภาพนักเดินเรือผู้หนึ่งนะครับ เขายืนอย่างสงบอยู่บนดาดฟ้าเรือ ในขณะที่พายุกำลังโหมกระหน่ำ เขามองเห็นเมฆดำที่ปกคลุมท้องฟ้า มองเห็นคลื่นยักษ์ที่ซัดเข้ามา แต่เขารู้ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นชั่วคราว เขาไม่เข้าไปเป็นพายุนั้น แต่เขายังคงเป็นนักเดินเรือผู้มั่นคงและสงบอยู่เสมอ การดำรงอยู่ในความเบิกบานท่ามกลางสภาวะที่น่าจะเศร้าหมอง จึงไม่ใช่การฝืนยิ้มหรือแสร้งทำเป็นมีความสุข แต่มันคือมีสติ ซึ่งเปรียบเสมือนเข็มทิศที่คอยชี้ทางให้เราอยู่ในทิศทางที่ถูกต้อง และมีปัญญา ซึ่งเปรียบเสมือนแผนที่ที่ทำให้เราเข้าใจธรรมชาติของอารมณ์ต่างๆ เมื่อมีสติและปัญญา เราก็จะสามารถมองดูความเศร้า ความโกรธที่เกิดขึ้นได้ โดยไม่เข้าไปจมอยู่กับมัน การเดินทางครั้งยิ่งใหญ่ ที่นี่เดี๋ยวนี้ ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ สิ่งที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่นี้ เป็นแก่นแท้ที่สำคัญที่สุดในพุทธศาสนา นั่นก็คือ การให้ความสำคัญกับที่นี่เดี๋ยวนี้ ไม่ต้องรอชาติหน้า ไม่ต้องรอวันพรุ่งนี้ การเดินทางสู่มหาสมุทรแห่งความเบิกบานนี้ เริ่มต้นได้ทันทีที่เราตระหนักรู้ หากเราเข้าถึงเป้าหมายนี้ได้ เราจะยกระดับชีวิตของเราไปอีกระดับหนึ่ง มันคือการเปลี่ยนจากการมีความสุขไปสู่การเป็นความสุข มันไม่ใช่ความสุขที่เกิดจากการได้สิ่งที่ต้องการ แต่เป็นความสุขที่เกิดขึ้นจากภายในจิตใจของเราเอง เป็นความสุขที่คงอยู่ตลอดเวลา นี่คือเป้าหมายสูงสุดที่เราทุกคนควรจะมุ่งไป ไม่ใช่เพื่อใคร แต่เพื่อตัวเราเอง เพราะเมื่อเราเป็นอิสระจากความทุกข์ได้แล้ว เราก็จะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่และมีความหมายอย่างแท้จริง แล้วคุณล่ะครับ เคยมีประสบการณ์ที่ต้องเผชิญกับพายุในชีวิต แต่ก็ยังสามารถรักษาความสงบในใจเอาไว้ได้บ้างไหม ลองแชร์ประสบการณ์กันได้นะครับ ผมอยากฟังเรื่องราวของทุกท่าน สุดท้ายนี้ ผมขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่อยู่กับเราจนถึงตรงนี้ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะเป็นประโยชน์และช่วยจุดประกายอะไรบางอย่างในใจของทุกคนนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อนัตตาพอดแคสต์ ตอนหน้า สวัสดีครับ